อย่าปล่อยให้ความหนาวมาขัดขวางการลั่นชัตเตอร์ นี่คือ Photography Glove ถุงมือสำหรับช่างภาพ นี่ครับถุงมือวิเศษนะครับจาก PGYTech นะครับ ถุงมือกันหนาว เหมาะมากครับมาถ่ายที่หนาวๆนะครับ วิเศษยังไงตัวนี้มีฮีเตอร์เล่นตรงนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ มีตรงนี้นะครับ มีปุ่มให้กดนะครับ กดนี่แล้วกดค้างก่อนเพื่อเปิดนะครับนี่จะมีไฟสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีขาวแล้วก็สีแดง พอไฟเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ยครับเขาจะเพิ่มความอุ่นให้กับมือนะครับ นิ้วมืออันนี้เจ๋งนะครับ ถ่ายที่หนาวนี่ดีมากเลย
เทคโนโลยีทำความร้อนกราฟินปรับได้ 3 ระดับ มีระบบทำความร้อนที่มือปรับอบอุ่นได้ตามใจชอบ วัสดุระดับพรีเมียม บุด้วยใย 3M Thinsulate และซับในฮิปราให้ความอบอุ่นสบาย กันลมได้ดีมาก เนื้อผ้ากันน้ำกระเซ็นในระดับ 4 น้ำหกใส่ไม่ต้องกลัวครับ ไม่เปียกแน่นอน แถมพับเก็บนิ้วได้ด้วยระบบแม่เหล็ก
ถุงมือตัวนี้นะครับ ยังปิดนิ้วแบบเต็มเลยนะครับ อันนี้แบบปิดนิ้วนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ให้ดูนะครับ ถ้าเปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เปิดแบบนี้แล้วก็ส่วนนิ้วมือเปิดออกมาได้ทั้งหมด 3 นิ้วอีกครับนี่ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนสายรัดนั้นง่ายๆเลย เรารัดตรงนี้ลูดขึ้นมา นี่ฮึบนะครับ แล้วก็ลูดตรงนี้ให้มันแน่นปุ๊บนี่อันนี้ไฟยังติดอยู่นะครับนี่ตอนนี้เริ่มอุ่นแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่เอาไว้เพิ่มความอุ่นนะครับ ตัวนี้ยังเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับคราวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่วิเศษสำหรับผมนั่นก็คือนี่แหละครับ มีเหมือนฮีเตอร์ในตัวนะครับทำให้มือเราอุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับ บวกกับนิ้วถอดออกมาได้ 3 นิ้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ยังทัชสกรีนหน้าจอมือถือแท็บเล็ตได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดถุงมือหรือเปิดนิ้วก็ได้นะครับ สไลด์ได้เลยนะ ตัวนี้ดีมาก ส่วนข้างนอกนั้นเขามีซิปมาให้นะครับ นี่ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นพวก memory card หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่ได้เหรียญเหลินใส่ได้นะครับกุญแจบ้านเล็กๆ ใส่ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือถุงมือวิเศษของผมนะครับ จาก PGYTech นะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ PGY Store Thailand นะครับ หรือ TheDigitalSTM ครับ